ก็มาที่เพชรบุรีมาที่เขาวัง นะเขาก็จะมีการซ้อมรำ นะ เด็กๆก็จะซ้อมรำกัน นะ เป็นศิลปะ อย่างหนึ่ง นี่นี่บริเวณเขาวัง ทางขึ้นกระเช้า งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เขาวังก็สวยนะพูดถึง เด็กๆกำลังซ้อมรำเนี่ย ก็ ใครที่จะมาเที่ยวนะคะเขาก็จะมีร้านค้า นี่มากมายทีเดียวเชียว อ่ะ เยอะมาก เดี๋ยวเราก็ไปดู ทางขึ้นเขาวัง นะ ร้อน เขา สมัยนี้ก็จะมี cable car นะมี รถราง ไฟฟ้า ห้องจำหน่ายบัตรรถรางไฟฟ้า นะ อันเนี้ย อันนี้เป็นทางขึ้นรถรางไฟฟ้า ใช่ไหม ปกติเนี่ยเขาจะซื้อบัตรกันที่ไหน เข้าไปข้างในใช่ไหม อ๋อ ก็เวลาทัวร์มา ก็จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม รถรางเขาจะเป็นเทรมขึ้นไป นะคะก็จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมปกติ รถรางไฟฟ้านะ อ๋อ อ่ะ เจอลิง มีลิง แอบ ลิงมาแล้ว อ่ะเขากลัวคนนะลิงอ่ะดูสิ นี่คือรถราง นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือการมาเที่ยวเขาวัง นะคะขึ้นรถรางไฟฟ้าค่ะแนนก็ พามานะนี่คือการท่องเที่ยว ไทย visit Thailand วันนี้ทัวร์ก็มาค่อนข้างเยอะ นะคะ นะ นี่คือรถรางไฟฟ้า ที่เพชรบุรีค่ะ เขาวัง อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกัน นะหา หารถไม่เจอค่ะ เขาวัง เขาทำสวยมากเลยค่ะตอนนี้ รถทัวร์มาเยอะจอดตรงนี้ได้เลย ร้อนมากค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรถรางไฟฟ้ากัน นะตรงนี้เขาวังปกติต้องเดินใช่ไหมสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ข้างบนสุดนะ นี่คือสถานีรถรางไฟฟ้าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ข้างบนสุด